6 วิธีการเลือกตู้อบอย่างไรให้คุ้มค่าเงินลงทุนนะคะ วิธีแรกที่พี่สาจะบอกก็คือว่า วิธีแรกที่พี่สาจะบอกก็คือว่าตู้อบที่เราเอาไปใช้ให้เราดูว่าเราใช้กับอะไรนะคะ ยกตัวอย่างสมมุติวันนี้นะคะ ตู้อบนี้ใช้กับร้านนวดและร้านสปา ขนาดที่เราเหมาะสมที่สุดแล้วก็ขายดีที่สุดก็คือจะเป็นไซส์100คูณ100แล้วก็คูณ180ทำไมถึงบอกว่าคุ้มที่สุดเพราะว่านั่งได้ทันที2คนเนาะบางทีลูกค้าเข้ามา2คน แต่ว่าถ้าเป็นตู้อบไซส์เล็กกว่านี้ก็จะนั่งได้แค่คนเดียวฉะนั้นลูกค้าก็จะเสียเวลาในการที่จะมารอตู้อบนะคะ วิธีที่2นะคะที่บอกคุ้มค่าและคุ้มราคาเนาะให้เราเลือกไม้นะคะ วิธีการเลือกไม้ดูได้2วิธีก็คือ1ดูด้วยตาเปล่านะคะ ว่าลักษณะของไม้เนี่ยคือเป็นไม้นำเข้านะคะ แล้วก็ไม้นำเข้าตัวเนี้ยเขาจะมีความเขาเรียกว่าเป็นไม้สนนะคะ แล้วก็จะมีความขาวนะคะ ความละเอียดของตัวเนื้อไม้เนาะอีกอันนึงนะคะ ที่พี่สายอยากจะให้ดูก็คือให้ดูความเนียนจากทุกคนนะคะ ดูความเนียนของเนื้อไม้เนาะเพราะว่าเนื้อไม้เนี่ยเวลาที่เขาทำสีหรือว่าเก็บสีดีเนี่ยเวลาที่เราลูบไปเนี่ยมันจะมีความละเอียดแล้วก็ความเนียนนะคะโอเคเนาะอันที่3เลยนะคะ ให้ดูที่ระบบการควบคุมของไฟนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราจะมีระบบการเปิดปิดนะคะสวิตช์เนาะเปิดปิดแล้วก็คือระบบการทำงานมันก็จะขึ้นไฟขึ้นมานะคะ แล้วก็ปรับอุณหภูมินะคะ หลังจากตัวนี้สิ่งที่ให้พวกเราเช็คอีกเรื่องหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาจะมีระบบ safety cut นะคะ ตัดไฟนะคะ ไฟรั่วไฟดูดนะคะ ระบบตัดทันทีนะคะ ฉะนั้นเรามั่นใจได้นะคะสำหรับความปลอดภัยเนาะความปลอดภัยอันที่2นะคะ ก็คือให้ดูที่ตัวกระจกค่ะทุกคนจะมีกระจกนะคะ ด้านหน้าเนาะด้านข้าง2ด้านนะคะ สามารถมองเห็นนะคะ ลูกค้าที่อยู่ภายในว่าตอนนี้ลูกค้าเราปลอดภัยดีไหมหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะแบบมีปัญหาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันที่5เนาะ เรื่องของประตูจ้ะทุกคน เพราะว่าเป็นจุดที่เราใช้งานมากที่สุดนะคะ แล้วปัญหาก็คือว่าประตูบางตู้เนี่ยนะคะเขาจะมีแค่เขาเรียกว่าด้านเดียวเนาะแต่ประตูของจันทราไทยสปาเนี่ยเขาจะมี2ด้านนะคะ ทุกคนดู2ด้านดูยังไง อันนี้ด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ ซึ่งพอเวลาที่ระบบใช้2ด้าน จะลดปัญหาในเรื่องของการแตกร้าวของตู้ได้นะคะอ่ะโอเคเนาะอันที่6ก็คือเข้ามาดูที่ระบบภายในจ้ะทุกคนเนาะ ระบบภายในเนี่ยเราจะมีช่องนะคะให้ระบายอากาศเวลาที่ควันเยอะเกินไปหรือว่าร้อนเกินไปนะคะ เราสามารถที่จะเปิดระบายอากาศได้นะคะ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือระบบของตู้นะคะ ทุกคน เราจะใช้หม้อหุงข้าวนะคะ จะเป็นยี่ห้อของชาร์ปนะคะอันนี้เราสามารถเปิดได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการ save นะคะ คนที่นั่งเนาะและสำคัญนะคะ เราจะมีตัวฐานสามารถที่จะดึงตู้ออกมาได้นะคะ จะป้องกันไม่ให้น้ำหกนะคะ แล้วก็คือป้องกันการพลิกของตัวหม้อหุงข้าวนะคะ และสำคัญเลยนะคะ เราสามารถที่จะยกแผงนะคะ ตรงนี้เวลาที่ ลูกค้านะคะอาจจะเอาพวกเขาเรียกว่าสครับหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็สามารถที่จะเช็ดทำความสะอาดได้นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นตู้อบของจันทราไทยสปานะคะทุกคนซึ่งจะบอกว่าคุ้มอย่างไรตู้นี้นะคะอายุการใช้งานอยู่ประมาณ5ปีจ้ะทุกคนถ้าคำนวณออกมาเป็นเงินเนี่ยจะตกวันละ15บาทนะคะทุกคนซึ่ง15บาทเนี่ยถามว่าการดูแลสุขภาพหรือว่าการที่เราเอาไปใช้กับลูกค้านะคะในร้านนวดร้านสปาเนาะก็ถือว่าคุ้มกับการลงทุนนะคะสำหรับ6เทคนิคนะคะใครกำลังที่เป็นมือใหม่หรือว่ากำลังมองหาตู้อบสมุนไพรนะคะให้ลองเอา6วิธีนี้ไปลองเลือกดูนะคะคุณจะได้ตู้อบที่คุ้มแล้วก็คุ้มค่ากับเงินสำคัญก็คือความปลอดภัยความสวยหรูนะคะลูกค้าปลอดภัยแล้วเราก็คุ้มเงินด้วยนะคะโอเคนะคะทุกคนขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ